สวัสดีครับ มีดช.ดิเรกแพร่นะครับ หรือว่ามีดอาจารย์ปู่ ห่างหายกันไปหลายวันเลยครับ 2-3 วันละ วันนี้มานำเสนอมีด เหล็ก K353 กับมีดเหล็กมีดดาบศอกเหล็กแหนบ เล่มแรกเลยนะครับผมเล่มแรกนี่เป็นเหล็ก K353 เป็นมีดปังตอมีดครัวมีดแคมป์ ทรงออกคล้ายๆแลมโบ้ปังตอได้เลยด้ามไม้พยุงปอกคอทองเหลืองหล่อ โลโก้หัวหมูป่า ส่วนเรื่องสเปคมีดก็กว้าง2 นิ้วยาว9 นิ้วครึ่งครับสันหนา5 มิลครับ ราคาอยู่ที่ 2,600 บาทนะครับผมเล่มนี้ ลองเทสคมดูก่อนนะครับอากาศชื้นๆกระดาษเปียก นิ่มๆคมหวานแหววเลยนะครับผม เล่มที่2ครับ อันนี้เป็นเหน็บหลังตรงครับ เหน็บหลังตรงเหน็บลาบเหน็บอะไรได้หมดเลยนะครับผมเล่มนี้ ด้ามก็ไม้พยุงครับปอกคอทองเหลืองหล่อเหมือนกันครับ สเปคมีดก็กว้าง1 นิ้ว 7 หุนครับยาว10 นิ้วสันหนา7 มิลครับเล่มนี้ น้ำหนักกำลังดีใช้งานได้ทั้งหนักทั้งเบาได้เลยครับผม เรื่องราคาก็อยู่ที่ 2,700 บาทนะครับเล่มนี้ ดูความคมครับ คมมากเลยครับ นี่ คมมาก ใช้งานได้สบายสบาย เรามีฝักท่อ PVC แถมให้ไปนะครับเพื่อป้องกันคมในการขนส่ง เล่มสุดท้ายครับอันนี้เป็นดาบศอกครับผม ด้ามพลิก ด้ามไม้ เนื้อแข็ง ปอกคอสแตนเลส ใบมีดทำมาจากเหล็กแหนบครับผม สันโคน7 มิลครับใกล้ปลายลงไปหาปลายมันก็เหลืออยู่ประมาณ2 มิล 3 มิลยังไม่ถึงเลยครับผม ส่วนเรื่องสเปคมีดก็กว้าง1 นิ้ว 6 หุนนะครับตรงปลายสุด ยาว14 นิ้ว 6 หุน สันหนาสันโคน7 มิลครับส่วนความกว้างของเอวอยู่ที่1 นิ้ว 1 หุนครับ ราคา 1,600 บาทนะครับ นี่ครับดูความคม สนใจติดต่อมาได้เบอร์โทรศัพท์ 0801272466 นะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปของมีดช.ดิเรกแพร่เลยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ